ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
แสดงผู้หญิงนี่เขาควบคุมเรื่องรูปร่างต้องดีอย่าอ้วนมีไหม
มี นี่ยังมีเลย
เห็นไหมชี้ไปทางโน้นเลย
พี่ดาเคยต้องโดนควบคุมเรื่องพวกนี้เลยครับคุณนุช
ต้องให้
พิยดาจะบ่อยมาก
เอ้า ความลับของน้องอ้อมจะโดนแฉแค่ไหน ช่วงหน้าอย่าพลาดนะคะ
เป็นนักแสดงผู้หญิงนี่เขาควบคุมเรื่องรูปร่างต้องดีอย่าอ้วนมีไหม
มี นี่ยังมีเลย
เห็นไหมชี้ไปทางโน้นเลย
พี่ดาเคยต้องโดนควบคุมเรื่องพวกนี้เลยครับคุณนุช
ต้องให้
พิยดาจะบ่อยมากนะฮะ
ทำไมฮะ
พิยดามาทำงานกับเราวันแรกพิยดาจะมีแก้มพองมาก ก็พยายามที่บอกอ้อมอ้อมอ้อมมาดูมอนิเตอร์ไหมว่าเราออกมา
ไม่ดุไม่ดุไม่ใช่ดุเอานะ
อ้อมมันหน้ามันเต็มเลยนะคะ แล้วก็
เพราะอะไรฮะ
ทีหลังเราก็จะมีวิธีคือคุณนุ๊กก็จะซื้ออาหารมาเต็มเลย
ครับ
อ้อมมาดูเร็วอาหารเต็มเลยแต่ห้ามกินนะ ดูได้ดูได้อย่างเดียว อ้อมว่าค่ะไม่เป็นไรค่ะเรา
พอเผลอ
มีความตั้งใจ
ครับ
ซ่อนแต่นี่เต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยวฮะอะไรนะ
ใส่เสื้ออ้อม
พี่ดาซ่อนอาหารในเสื้อ
เอาไอ้พวกขนมปังอย่างเงี้ย
ครับ
อยาก
โอ้พี่ดา
แล้วบอกคัดปั๊บเนี่ยหันไปข้างหลัง
หนูนี่ออกทั้งขั้น
ไม่ใช่ก็อาตู่นะตักข้าวเองเลยนะให้กินแค่เนี้ย
ไม่แต่หนูเป็นนางเอกไงหนูจะหน้ากลมบานไม่ได้นะ หนูต้องเข้าใจสิ
และเนี่ยแหละนะคะก็เป็นเรื่องราวความผูกพันนะของนักแสดงกลุ่มนี้ที่มีต่อทั้งอาตู่และก็พี่นุชนะคะจริงๆแล้วมากกว่าเป็นผู้ร่วมงานอีกเห็นบอกว่ามีเรียกอาตู่ว่าเป็นพ่อด้วย
ก็จริงๆคือทุกคนก็ รู้กันนะคะครั้งหนึ่งเคยพูด ท่านก็คือคนหนึ่งที่มีพระคุณนะคะแล้วเราสองคนเนี่ยคือไม่มี
พ่อเสียก็จะบอกอาตู่ว่าฮันน่าไม่มีพ่อแล้วฮันน่าก็เคารพและรักอาตู่เหมือนพ่อ
เคยพูดกับพี่ตู่พี่นุชบอกว่าพี่ชาติที่แล้วพี่ต้องเกิดเป็นพ่อเป็นแม่บิ๊กแน่เลย
ทำไมฮะเข้มงวดกับเรามากหรือไงหรือว่าอะไร
ไม่รู้พี่คือ มัน พี่เขามีความเป็นห่วงมีความเป็นห่วงเอาใจใส่เรามากกว่าเราเอาใจใส่
เฉพาะเรื่องงานแสดงหรือเปล่า
ทุกเรื่องครับทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องเอ้ยบิ๊กอีกหน่อยบิ๊กจะทำอะไรอ่ะถ้าไม่มีใครจ้างบิ๊กเล่นละครบิ๊กจะเอาเงินที่ไหน
ขนาดนี้เลย
บิ๊กจะทำอะไรเนี่ย
เหรอ
บิ๊กพี่ว่าเดี๋ยวพี่มาช่วยบิ๊กคิดดีกว่า
นพพลหรือปรียานุชนี่ ใช่ไหมสนิทกันขนาดนี้นะจริงๆยัง น่าจะมีแต่ข่าวดีๆนะข่าวไม่ดีก็มีเหมือนกันใช่ไหมวันตอนนั้นมีช่วงหนึ่งเราจะได้ยินข่าวที่ไม่ดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของคุณบิ๊ก
คุณบิ๊กกับ
นุช
พี่นุช
ให้พี่นุชเป็นคนคุยดีกว่าเรื่องนี้
อ๋อเคยอ่านเจอมีคนมาถามว่าเป็นแฟนกัน แล้วพี่ตู่เลยนะพี่ตู่หน้าดำเชียวอยู่กับ
แล้วสิ่งที่เขาไม่รู้ตอนที่เป็นข่าวเนี่ยเขาบอกว่าโอ้นพพลนี่เคร่งเครียดอยู่ในกองถ่ายหน้าดำมีแต่ความทุกข์ตลอดเวลาแต่สองคนนี้เขาไปด้วยกันแต่ความเป็นจริงเขาไม่รู้หรอกคนนี้อยู่บ้านนี่ไปด้วยกัน
พวกกันไปค่ะ
มือที่สามของแท้
เล่นละครเรื่องเดียวกันไงฮะ
เล่นเป็นพ่อลูกกัน
ไปต่างจังหวัด
ด้วยกันตลอด
เอ้ยบิ๊กมาด้วยกันไหมบางทีก็ เอ้ยไม่อยากขับรถเลยไปรถบิ๊กได้ไหมมาเล่นละครเรื่องเดียวกัน
พอเห็นพี่ตู่นั่งรถบิ๊กไปนพพลไปเคลียร์กับบิ๊ก
จริงๆแล้วทุกคนก็เปรียบเสมือนลูกอย่างที่ป๋าบอกเมื่อกี้เนาะ
เหมือนมีลูกเยอะเลยเนี่ย
มีลูกเยอะ
ถามพี่ตู่นิดนึงว่ามาถึงวันนี้ครับความคิดว่าความสุขของเราคืออะไร
ความสุขคือการทำงานนะฮะ
ครับ
ความสุขคือการมีชีวิตอยู่ด้วยกันสองคน
ครับ
นะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องมี ลูกไหมไม่จำเป็นนะฮะเพราะว่าสิ่งที่เราได้จากคนรอบข้างของเราเนี่ย มันดีมาก เราได้ใจจากทุกๆคนเราได้ความรักจากทุกๆคนนะเราทำงานแต่ละเรื่องเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องการจะสร้างขึ้นมาให้ดีที่สุด มันก็เหมือนกับลูกของเราอยู่แล้วนะฮะงานคือลูกของเรา
ครับ
ยิ่งเรามีนักแสดงมีทีมงานที่ดี เราได้ความรักจากเขาเราก็พร้อมที่จะให้กลับไปทุกอย่าง
ครับ
นะทุกวันนี้ก็คิดว่าชีวิตของสองคนก็มีความสุขมากแล้ว
สำหรับคุณปรียานุชแหละครับ
ความสุขคือการที่ ทำงานไปแล้วก็มันมี อะไรที่ยิ้มยิ้มอยู่ข้างหลังนะคะ
ครับ
ค่ะคือนอกจากความเหนื่อยแล้วมันก็ยังมีรอยยิ้มอย่างความรักความผูกพันของน้องทุกคนที่ยังคงจะมีต่อไป
ครับ
เพราะว่าเราทำวันนั้นเนี่ยขณะที่เราถ่ายละครเนี่ยเรามีความสุขกัน
ครับ
วันนี้เราถึงนึกถึงวันวานที่มันยังหวานอยู่
น่านะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะคะก็เป็นเดือนธันวาคมเนาะ
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นก็คือวันที่ 18 จะเป็น
วันเกิดของพี่นุชนะคะซึ่งวันอัดนี้ก็พรุ่งนี้คือวันเกิดของอาตู่14นะคะ
14 ธันวาคือวันเกิดพี่ตู่18 ธันวาคือวันเกิดของ
พี่นุชค่ะแล้วก็เลยมีเซอร์ไพรส์
ช่างเป็นเดือนสำคัญเหลือเกิน
แล้วค่ะ
อันนี้ของพี่นุช
ค่ะ แล้วก็มีการ์ดนะคะ
โอ้โห
ลิงทั้งนั้นเลยลูก
ด้านหน้านะฮะด้านหน้าก็จะเขียนว่าอยากขอบคุณซึ้งๆแต่ก็พูดไม่เก่ง อยากจะร้องเป็นเพลงเสียงก็ไม่ work เท่าไหร่ หมายถึงข้างหน้า
หรืออ้อม
อยากขอบคุณสักหมื่นทีก็กลัวคอแสบตาย เลยขอพูดสั้นๆแต่จริงใจว่าขอบคุณมากมายจริงๆ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ